กราฟิกดีไซน์มันเป็นการสร้างชีวิตให้กับสินค้า จะให้ดีไซน์มันเสร็จทำยังไงก็ได้ แต่ถ้าให้ดีไซน์มันดี ให้ดีไซน์มันตอบโจทย์ ให้ดีไซน์มัน มีเรื่องราว มีชีวิต หรือคนเข้ามาเห็นแล้วเป็นที่จดจำแล้วก็ชอบแล้วก็ประทับใจเนี่ย มันไม่ใช่ง่าย ครับ สวัสดีครับ ผมตะชาญวิทย์นะครับ CEO Ideogram Creative Design Agency ครับ เป็นบริษัทออกแบบสื่อสาร เรียกง่ายๆก็คือเป็นกราฟิกดีไซน์ กราฟิกดีไซน์มันเป็นการสร้างชีวิตให้กับสินค้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีสินค้า แล้วเราคิดว่าเราใช้แบรนด์อะไรก็ได้ เราใช้ packaging อะไรก็ได้ ถามว่าได้ไหมเป็นไปได้ แต่ถ้าเราใช้ดีไซน์เข้าไป มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างจุดจดจำของเราได้ สามารถสร้างจุดขายที่ชัดเจน ผู้บริโภคน่ะจดจำเราได้ง่าย ซื้อเราได้ง่าย ประทับใจเราได้ง่าย แล้วก็เกิดการซื้อต่อเราได้ง่าย เราไม่สามารถทำดีไซน์แล้วตอบสนองความรู้สึกของตัวเองอย่างเดียวนะฮะ เราต้องเข้าใจตลาดด้วย เข้าใจคอน sumer เข้าใจลูกค้า แล้วเราถึงจะเข้าใจว่าเราจะต้องออกแบบมันยังไง มันก็มีทุกวงการและเป็นเรื่องปกติ แล้วอีกอย่างก็เข้าใจว่าทุกคนคงต้องการ ราคาถูก ทำไมต้องการราคาถูก เพราะทุกคนต้องการลูกค้า ทุกคนต้องการ survive ทุกวันนี้มันตัดกันจนเหลือแค่ราคาไม่กี่ร้อยบาทอะสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากเราก็คือเราต้องเข้าใจตลาดว่าตลาดมันเป็นอย่างนี้ เราจะทำอย่างไรกับมัน เราคงไปเปลี่ยนตลาดไม่ได้ แต่เราเข้าใจตลาดได้ และเราจะทำอย่างไรให้เราอยู่ในตลาดหรือหา segment ที่เหมาะสมกับตัวเราให้ได้ ท้อเล็กๆคงมีบ้างเรื่อยๆ แต่ท้อใหญ่ๆเลยเนี่ยมันมีนานมาแล้วนะก็ตั้งแต่สมัยทำงานใหม่ๆ ช่วงนั้นทำงานหนักมาก นอนวันละ2 ชั่วโมง 4 วันติดต่อกันนะแล้วก็ทำงานไปให้ลูกค้าไปเสนอลูกค้า แล้วก็โดนด่ากลางงานจำได้เลยขับรถออกมาใส่แว่นเลแบนอย่างเท่เลย แล้วน้ำตาก็ไหล อาบแก้มสองข้าง คือทำเต็มที่ขนาดนี้แล้วอ่ะทำไมเราจะได้รับผลอะไรแบบนี้ ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าไม่เอาละ เดี๋ยวลาออกดีกว่า อาชีพนี้คงจะไม่เหมาะแล้ว หลังจากนั้นมาเราก็มีโอกาสไปเรียนต่อใช่ไหมที่นั่นเนี่ยเป็นที่เรียนต่อเป็นสตูดิโอเล็กๆทำทุกอย่างคล้ายบริษัทเล็กๆเลย พอหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ทุกคนก็ได้เงิน แล้วเราก็ได้ประสบการณ์ในการทำงานจริงกับฝรั่ง สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยคือมันมีจุดเปลี่ยนที่ว่าเราทำไป3สี4สี คุณ recommend อันไหน เพราะอะไร แล้วพอเราให้เหตุผลเข้าไป แทบจะ 100% เลยเขาซื้อสิ่งที่เราคิดหมดเลย อาจจะมีกับภาพเล็กๆน้อยๆทำให้รู้สึกว่าโอ้โหโคตรให้เกียรติเราเลยอะหัวใจมันก็ฟูมันก็แบบเฮ้ยอาชีพนี้จริงๆมันแบบว่าสุดยอดเหมือนกันนี่หว่า เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราเคยท้อเนี่ย มันไม่ใช่ลักษณะของการทำงานว่ะ แต่มันเป็นการยอมรับจากลูกค้าและสังคมถ้าลูกค้ารับเราสังคมรับเรา เฮ้ย เราก็มีเกียรติเหมือนคนอื่นๆหรือเราทำให้มีเกียรติมากกว่าคนอื่นๆก็อยู่ที่ทั้งหมดอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่ลักษณะของงานอยู่ที่สิ่งที่เราทำออกไป สายอาชีพเนี่ยเป็นสายอาชีพที่ จะทำแบบไหนอย่างไรก็ได้เนาะให้ดีไซน์มันเสร็จทำยังไงก็ได้แต่ถ้าให้ดีไซน์มันดีให้ดีไซน์มันตอบโจทย์ให้ดีไซน์มัน มีเรื่องราวมีชีวิตหรือคนเข้ามาเห็นแล้วเป็นที่จดจำแล้วก็ชอบแล้วก็ประทับใจเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายพวกนั้นแหละมันทำให้เราพัฒนาไปได้เรื่อยๆจนทำให้รู้สึกว่าการทำงานอาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ สนุกมีความสุขท้าทาย เหนื่อยไหมเหนื่อยบ้างแต่ถ้ามันมีความสนุกเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ความท้อก็ หายไปเอง อาชีพเราเนี่ยเป็นอาชีพที่ขายฝันอยู่แล้วเพราะว่างานทุกงานเป็นงานที่ต้องสร้างต้องใช้จินตนาการสร้างฝันขึ้นมาแล้วทำให้มัน เป็นจริงเป็นรูปธรรมนะครับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในนี้ประเด็นหลักๆก็คือ คุณต้อง ฝันให้เยอะ ฝันให้ไกลฝันให้สนุกและที่สำคัญที่สุดคือ ต้องลงมือทำเพื่อให้ฝันนั้นน่ะ มันเป็นจริง